สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ทางช่องเราก็จะนำเรื่องราวของวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ พระปิดตาหลังยันต์ไตรรัตน์ซึ่งสร้างมาจากไม้พญางิ้วดำของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะทราบถึงพุทธคุณของยันต์ไตรรัตน์ที่อยู่ด้านหลังของพระปิดตาองค์นี้กันด้วยใช่ไหมคะ รวมถึงพุทธคุณของไม้พญางิ้วดำด้วย ถ้าหากพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ และนี่ก็คือกล่องของพระปิดตาพญางิ้วดำหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ จะเป็นฝาเปิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นค่ะ คือนอกจากจะเปิดแบบนี้แล้วค่ะ ยังสามารถตั้งได้ด้วยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ พระปิดตาองค์นี้นะคะ บูชามาตอนที่ไปวัดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ มีแค่องค์เดียวองค์สุดท้ายด้วยนะคะ คือชอบตรงที่ว่าแกะจากไม้พญางิ้วดำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะขอบอก เป็นพระปิดตาที่แกะจากไม้พญางิ้วดำค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เรามาชมด้านหลังกันต่อค่ะ สำหรับด้านหลังขององค์พระปิดตาองค์นี้นะคะ ก็คือจะมียันไตรรัตน์หรือภาษาเรียกตามลักษณะยันนะคะว่ายันใบพัด ซึ่งยันใบพัดนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์แทนองค์พระ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ดูดสิ่งที่ดีงามทั้งหลายเข้ามาสู่ตัวค่ะ และยังช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวด้วย ถือว่าเป็นยันครูอีกยันหนึ่งเลยนะคะ พระยันครูนี้นะคะถือว่าเป็นของสูงมีอานุภาพมาก พุทธคุณมากล้น ท่านใดที่มีพยันครูติดตัวบูชาไว้นะคะ จะหนุนดวงชะตา แคล้วคลาด ป้องกันภัย บ้านเรือนร่มเย็นเป็นสุข ข้าราชการบูชาอาราธนาติดตัว เป็นยอดแห่งมงคล เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน เลื่อนยศ เลื่อนขั้น เป็นยอดเป็นเอกดีนักค่ะ และสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ บูชาไปค้าขายไป เลื่อนขั้นเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง เด็กนักเรียนพกพาไปเรียน สวดคาถาทุกวันบูชาทุกวัน สอบได้สอบติดค่ะ ถือว่าเป็นเมตตามหานิยม ผู้คนนิยมชมชอบ อุปถัมภ์ค้ำชู เป็นมหาเสน่ห์ ราชเสน่ห์ชั้นสูง หญิงรัก ชายหลง รันจวนจิต รันจวนใจ เจรจาว่าความชวนให้หลงไหลคอยตาม เรียกโชคลาภ ชื่อเสียงเงินทอง เป็นยอดเมตตา เป็นยอดแห่งพุทธคุณดีนักแลค่ะ สำหรับยันไตรรัตน์ เท่าที่ฟังมาเนี่ยบอกเลยว่าพุทธคุณของยันไตรรัตน์นะคะ ครอบจักรวาลมากๆเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าพระปิดตาองค์นี้แกะจากไม้พญางิ้วดำหรือไม้งิ้วดำ ซึ่งไม้พญางิ้วดำนะคะ เป็นไม้กายสิทธิ์ในตำนานค่ะ ซึ่งมีเทพาอารักษ์ มีเทวดาคอยรักษาอยู่ ตามที่บันทึกบอกเล่ากันมานะคะสำหรับไม้งิ้วดำหรือไม้พญางิ้วดำมีอิทธิคุณวิเศษทางด้านการแก้พลังงานที่ไม่ดี ป้องกันอำนาจของคุณไสยมนต์ดำ และก็ยังป้องกันอำนาจของภูตผีปีศาจได้ดียิ่งนักค่ะ และยังดีทางด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภอีกด้วยค่ะ โบราณอาจารย์และพระเกจิอาจารย์มักจะนิยมนำไม้พญางิ้วดำมาสร้างเป็นวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังค่ะ ซึ่งการนำไม้พญางิ้วดำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลนั้นนะคะ จะต้องทำการพลีบอกกล่าวแก่เทพารักษ์ หรือเทวดาที่คอยรักษาไม้อยู่ตลอด จนได้รับการปลุกเสกด้วยเวทมนต์คาถาที่เกี่ยวข้อง โดยเกจิอาจารย์ที่มีอาคมขลัง มีพลังจิตแก่กล้า จะทำให้ไม้พญางิ้วดำนั้นมีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นค่ะ พอทราบถึงความวิเศษของไม้พญางิ้วดำ ไม้กายสิทธิ์แล้วนะคะ มีความรู้สึกเลยว่าว้าวมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งนำมาแกะเป็นพระเครื่อง และมีพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังแก่กล้ามาประจุพลัง ยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากขึ้นค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ เรามาชมองค์พระรอบๆกันค่ะ ด้านข้างค่ะ และด้านหลังนะคะ ซึ่งมียันไตรรัตน์หรือยันใบพัดอยู่ด้านหลังค่ะ และด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นพระปิดตาที่แกะจากไม้พญางิ้วดำที่งดงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระปิดตาหลังยันไตรรัตน์ซึ่งแกะจากไม้พญางิ้วดำ ไม้กายสิทธิ์ในตำนาน ของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ขอคนละ1ไลค์1ซับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะกระดิ่งจะคอยแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ